สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้เป็น Random ที่หัวข้อชื่อว่า ข้อความจากจักรวาลส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่า พี่จักรวาลนะคะจะส่งข้อความอะไรถึงคุณบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจวางลงเอาไว้ตรงนี้นะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะ เพราะว่าไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะของคุณกันก่อนนะคะ The Magician นะคะ 10 ถ้วย อัศวินถือไม้ 3 ถ้วย ราชาถือไม้ค่ะ ราชินีถือถ้วยนะคะ 6 ไม้ The Hierophant Temperance และสุดท้าย 3 ดาบนะคะ พลังงานของคนที่เกิดวันพุธ พลังงานของคนที่ อยู่ในราศีธนูนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภนะ ส่วนถ้าเป็นธาตุนะก็มาครบนะคะ มาครบนะ ดินนะคะ น้ำ ลม ไฟ มาครบค่ะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยจากไพ่ที่ขึ้นมา นั่นคือพลังงานช่วงนี้ของคุณรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะคะ บางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับมั่นคงในอารมณ์ นะ แต่ว่าบางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่าทำไมวันนี้ไม่มีความสุขเลย ทั้งที่จริงๆแล้วสถานการณ์ก็ปกตินะ ทุกอย่างปกตินะคะ งานดี เงินดีนะคะ ครอบครัวดี เพื่อนดี อะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบเข้ามาแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคเลยในวันนั้น แต่ตัวของคุณน่ะแค่มีความรู้สึกว่าทำไมวันนี้มันใจมันห่อเหี่ยวจังเลย ทำไมวันนี้มันวิตกกังวลจังเลยนะคะ หรือมันเป็นสถานการณ์บางอย่างที่คุณเองมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันขาดหายอะไรไป เหมือนมีบางอย่างในชีวิตอะค่ะขาดหายไปจริงๆ แต่คุณก็ไม่รู้ว่านะคะมันคืออะไรเนี่ย พลังงานเราออกมาเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่บีเห็นจากหน้าไพ่อะ คุณมีความมั่นคงอยู่แล้ว ทั้งหน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคมนะคะ การเงินของคุณนะ แม้กระทั่งครอบครัว เพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างคือมันดีมากๆอยู่แล้วนะคะ แต่มันมีแค่อะไรก็ไม่รู้อะที่แบบ เป็นความกังวลในใจอาจจะเป็นไปว่าคุณจะสามารถทำให้ทุกอย่างมันเป็นความสุขแบบนี้ได้นานแค่ไหน คุณจะสามารถประคับประคองงานงานนี้ให้มันสามารถไปได้ตลอดรอดฝั่งแบบนี้น่ะได้อีกนานเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นความกังวลตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราดูพลังงานตรงนี้ของคุณน่ะ จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลย ทุกอย่างคุณดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ หลายๆอย่างคือประสบความสำเร็จจากความสามารถของคุณ หลายๆอย่างก็ประสบความสำเร็จจากคนรอบตัวของคุณได้มีการผลักดันนะคะ ได้มีการสนับสนุนกัน ได้มีการจุนเจือกัน คือทุกอย่างนะ บีบอกได้เลยว่าในช่วงของคุณในตอนนี้ค่ะ มันราบรื่น มันไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากความกังวลและความกลัวของคุณว่าคุณจะสามารถที่จะรักษาสิ่งที่มันเป็นความสุขแบบนี้น่ะเอาไว้ได้นานแค่ไหนนะคะ พลังงานของคุณน่ะออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่บีน่ะ เห็นอย่างนึงแล้วค่ะว่าคุณค่อนข้างที่จะกังวลมากกับเรื่องนี้นะคะ แล้วความกังวลของคุณน่ะ คุณเองก็คือ มักจะเก็บเอาไว้ในใจเนาะ ไม่ได้มีการพูดนะคะ ไม่ได้มีการบอกให้กับใครได้รับรู้เลยนะคะ คุณเลือกที่จะเก็บทุกๆอย่างเอาไว้ แล้วมันเหมือนกับว่าบางทีอะค่ะ ตัวของคุณเองอาจจะคิดวางแผนในเรื่องของการเดินทาง หรืออาจจะเป็นการคิดในการขยับขยายนะคะ บางสิ่งบางอย่างให้กับในเรื่องของการงานของคุณ หรือแม้กระทั่งครอบครัวของคุณ พอดูแล้วน่ะมันมีเรื่องของการเดินทาง แต่ด้วยความที่คุณเองอะค่ะ มีความรู้สึกแบบเป็นห่วงนะคะ แล้วก็กังวลนะคะกับคนที่บ้าน หรือคนที่บ้านอาจจะยังไม่อยากให้คุณไปในตอนนี้นะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเป็นห่วงอะไรแบบนี้เนาะ หรือคุณเป็นห่วงคนที่บ้าน เนี่ยค่ะ อารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เลยได้มีการตัดสินใจบางอย่างอะค่ะ เป็นการพักบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ก่อน ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยังไม่มีการเดินทาง ยังไม่มีการโยกย้าย แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นถ้าหากว่าต้องการจะเดินทางต้องการที่จะโยกย้ายนะมันจะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ เพราะไพ่อะมันขึ้นมาเป็นเดือนพฤษภานะ ซึ่งบางทีอะค่ะ ในณขณะเนี้ยคุณเองอาจจะตอบปฏิเสธไปแล้วก็ได้ หรืออาจจะยังไม่ได้ปฏิเสธแต่แบบแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะ ก็คือยังไม่ตัดสินใจนั่นเอง แต่ไพ่ก็บอกว่าการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย คุณเนี่ยค่ะมีเกณฑ์มากๆในปีนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นทิศทางที่ดีด้วย นี่คือพลังงานรวมๆนะคะที่ออกมาจากตรงนี้ เพราะว่าใจของคุณเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นห่วง ก็เลยไม่อยากที่จะไป แต่คุณก็เห็นแล้วว่าถ้าคุณไปโอกาสอะมันดีแน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อความจากจักรวาลนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ พี่จักรวาลใบแรกบอกว่ามันใช่นะ ไม่ว่าในตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรก็ตามอะค่ะ มันใช่นะคะคำตอบมันคือใช่นะ แต่นะคะบางเรื่องนะคะก็ต้องบอกว่ามันมีบางเรื่องเหมือนกันที่จังหวะเวลามันอาจจะยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะตอนนี้ นะพี่จักรวาลก็บอกว่ากับบางเรื่องกับสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำน่ะมันใช่แล้วนะแต่กับบางเรื่องนะคะที่คุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงที่บ้านคุณไม่อยากที่จะไกลบ้านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ บีว่าไพ่เขาออกมาเป็นแบบนี้นะ คำว่าไม่อะค่ะ คุณเป็นห่วง นะคุณเป็นห่วงที่บ้านแล้วคุณก็เลยไม่อยากที่จะโยกย้ายเลยไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงแต่พี่จักรวาลบอกว่ามันไม่ใช่นะ เพราะไอ้ทางที่จะต้องไปอะค่ะยังไงอะมันมีโอกาสที่ดีรออยู่นะ หยุดทำให้ตัวเองสับสนได้แล้ว ใช่เลยนะคะหยุดทำให้ตัวเองสับสนได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าในใจของคุณเนาะมันเป็นคำตอบที่แบบว่า เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไม่ไปเดี๋ยวจะรับเดี๋ยวจะไม่รับ มันเหมือนกับทุกอย่างอะค่ะมันทำให้คุณสับสน นี่แหละค่ะมันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคุณถึงมีอารมณ์ที่มันไม่คงที่ทั้งที่จริงๆแล้วในชีวิตของคุณนะคะมันค่อนข้างลงตัวพี่จักรวาลจึงออกมาบอกว่าหยุดทำให้ตัวเองสับสนได้แล้วนะ บางสิ่งบางอย่างนะคะก็อย่าเพิ่งไป จัดการอะไรนะคะปล่อยให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นนะคะเพราะมันเป็นบทเรียนที่มีค่ามากๆที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ หยุดพักความคิดซะบ้างนะคะ มีระยะห่างเอาไว้ก่อนกับสถานการณ์บางอย่าง ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย หรือว่าคุณถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจเลยว่าถ้าหากว่าคุณก้าวขาเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลกระทบอะไรกลับมาหรือเปล่า พี่จักรวาลก็บอกว่าถ้าคุณไม่แน่ใจขนาดนั้น คุณก็ห่างเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ เอาให้มั่นใจแล้วว่าค่อยก้าวเข้าไปก็ได้ค่ะ เพราะทั้งหมดที่คุณมีนะคะ คือปัจจุบันขณะเท่านั้น นั่นก็คือตอนนี้นะคะ จิตใจของคุณน่ะ จริงๆแล้วน่ะ มันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเข้ามาให้คุณทุกข์ใจใช่ไหมคะ นอกจากว่าความลังเลในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเรานะคะ คุณลองอยู่กับปัจจุบันของคุณนะคะ แล้วลองมองดูสิว่า ทุกอย่าง ถ้าหากว่าคุณทำแบบนี้ในเส้นทางนี้ คุณสามารถที่จะไปได้ไกลแค่ไหน หรือถ้าคุณไม่เดินไปในทางนั้น แต่คุณหยุดอยู่กับที่นะคะ ยังอยู่ที่เดิม ทำงานเดิมๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติแบบนี้น่ะ คุณจะเป็นยังไง คุณจะมีความสุขไหม เพราะทุกอย่างนะคะ คุณต้องอยู่กับปัจจุบันจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเมื่อคุณได้นั่งคิด เมื่อคุณได้นั่งพิจารณาแล้วว่าถ้าไปมันดี ไปได้เลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ไม่น่าได้นะคะ ก็ยังคงแบบเป็นห่วงกับคนที่บ้าน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะไป เพราะว่าในบางครั้งนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องมองด้วยเหตุและผล แล้วก็มองรอบๆด้านถึงผลดีแล้วก็ผลเสียต่างๆ แต่ถามว่าถ้าตามหน้าไพ่อะ ถ้าเดินทางแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีไหม มันดีนะ จงทำในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันก็เหมือนกับที่บีได้พูดไปเมื่อกี้เลยว่า สิ่งที่คุณมีคือปัจจุบันขณะเท่านั้น ในปัจจุบันของคุณ คุณจำเป็นต้องทำอะไรให้คุณมุ่งไปที่สิ่งสิ่งนั้น ถ้าคุณมองว่าปัจจุบันของคุณคือการเดินทาง คือการเปลี่ยนแปลง ก็ขอให้คุณไปในทางนั้น แต่ถ้าปัจจุบันของคุณคือการอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่เดิม ก็ขอให้คุณทำตรงนี้ที่เดิมของคุณนะคะ ให้เต็มที่นะคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบนะ ยอมให้สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นไปตามธรรมชาติของมันบ้าง คือด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่รักครอบครัว ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่เป็นห่วงทุกคนเลย คุณก็เหมือนกับว่าจะจัดการให้คนนั้นคนนี้นะคะ เป็นไปในแบบที่คุณต้องการนะคะ หรือตัวของคุณเองมีความรู้สึกว่าถ้า คุณย้ายไปสักคนหนึ่งหรือว่าคุณไม่อยู่สักคนหนึ่งเนี่ย ทุกคนต้องทำอะไรหรือว่าจัดการอะไรไม่ได้แน่ๆเลย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นห่วง แต่พี่จักรวาลก็บอกว่า ยอมให้สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เกิดขึ้นไปตามธรรมชาติของมันบ้าง คุณไม่จำเป็นที่ต้องควบคุมทุกอย่าง นะคะ ทุกคนสามารถที่จะเติบโตได้ ทุกคนสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ คุณควรที่จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมันบ้าง อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากเกินไปนะคะ เพราะคุณค่อนข้างเป็นห่วงทุกคนน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจึงไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรเพื่อตัวเองเลย เพราะการที่คุณนะคะเป็นห่วงทุกคนแล้วคอยจัดการชีวิตของทุกๆคนเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วน่ะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะ ต้องสอนให้เขาเติบโตด้วยตัวของเขาเองนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะคะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำเพื่ออนาคตของคุณน่ะ คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วเมื่อคุณลงมือทำไปแล้วน่ะ คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีโอกาสและความสำเร็จรออยู่ที่ปลายทาง ถ้าคุณยอมแพ้ระหว่างทางคุณก็ไม่สามารถนะคะที่จะไปถึงตรงนั้นได้ ตอนนี้คุณต้องกลับมารักตัวเองก่อนนะ เพราะอย่างที่บีพูดไปแล้วว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัว คุณเป็นคนที่ห่วงทุกคนในครอบครัว กลัวว่าถ้าไม่มีคุณทุกคนจะทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณทุกคนจะไม่สามารถที่จะจัดการชีวิตของตัวเองได้เลย คุณก็เลยแบบจัดการให้กับทุกคนเลยจริงๆค่ะ พี่จักรวาลน่ะจึงย้ำมาในหลายๆใบว่าบางครั้งเราจำเป็นต้องปล่อยนะคะ ให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วเราจะมองเห็นความสวยงามในธรรมชาตินั้นค่ะ เราจะมองเห็นการเติบโตที่เราจะภูมิใจนะคะ กับทุกๆคน แม้ว่าตัวของคุณเองจะแบบ ไม่ได้ทำงานอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ หรือว่าคุณเองต้องไปไกลบ้าน แต่ทุกคนสามารถที่จะอยู่ได้ ทุกคนสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ คุณจะภูมิใจในทุกคนค่ะ เพราะว่าพี่จักรวาลก็ย้ำแล้วว่าจังหวะนี้น่ะ มันเป็นจังหวะที่ตัวของคุณจะต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ทำเพื่อตัวเองบ้างค่ะ เพราะคุณทำเพื่อคนอื่นน่ะมามากพอแล้วนะคะ จงรู้คุณค่าของตัวเองนะคะ คุณมีความสามารถที่คุณยังหยิบเอามาใช้ไม่หมดอะนะคะ คุณยังมีสิ่งที่ทำให้คนอื่นประหลาดใจได้อีกเยอะแยะเลยนะคะ ในความเป็นตัวของคุณนะ หยุดลังเลใจได้แล้วนะคะ เนี่ย ความลังเลใจของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะ เพราะบีอยากมองว่าโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆอะค่ะ เข้ามาหาคุณน่ะหลายครั้งแล้ว แล้วตัวของคุณเองก็ปฏิเสธไปในหลายครั้งแล้วเหมือนกัน เพราะเป็นห่วงคนที่บ้าน พลังงานในวันนี้นะออกมาในรูปแบบนี้จริงๆนะคะ คุณเป็นห่วงทุกคนที่อยู่ข้างหลังคุณจริงๆอะแต่บีอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ขอให้คุณใช้พลังงานแห่งจินตนาการของคุณกับเส้นทางในวันข้างหน้า นั่นคือการค้นหาตัวเอง คุณจะค้นพบ ความเป็นตัวเองจริงๆและความต้องการของตัวเองจริงๆอะค่ะ แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วคุณจะไม่เสียใจนะคะ คุณจะมีความภูมิใจในตัวของคุณเองค่ะ แล้วตัวของคุณก็มีทางเลือกเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าคุณจะถึงทางตัน ต่อให้มันเหมือนจะตัน แต่คุณจะมีทางเลือกเข้ามา คุณจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณเสมอ คุณสามารถที่จะสังเกตได้นะคะ ตลอดระยะเวลาเส้นทางชีวิตของคุณน่ะ พอมันจวนตัวนะคะ มีปัญหาอะไรเข้ามาจวนตัว เหมือนคุณจะไปต่อไม่ได้ แต่มันจะมีบางอย่างเข้ามาทำให้คุณน่ะ สามารถที่จะเดินไปต่อได้ คุณลองสังเกตดูนะ เพราะบีมองว่าตัวของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีสิ่งต่างๆอะค่ะ ที่คอยอุปถัมภ์คุณอยู่นะคะ ใบเนี้ยก็น่าจะพูดถึงในเรื่องของครอบครัวนี่แหละว่าในตอนนี้นะ คุณไม่มีอะไรที่คุณจะทำได้ทั้งนั้นนะคะ คือคุณทำมาเต็มที่แล้ว แล้วบางครั้งมันถึงเวลาที่คุณต้องทำเพื่อตัวเองบ้าง ถึงเวลาที่คุณเองต้องตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ทุกๆอย่าง มันเปลี่ยนแล้วเป็นอนาคตที่มันมั่นคงมากขึ้น ปล่อยวางเรื่องนี้ซะ ไม่ว่าคุณจะกังวลเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณจำเป็นต้องปล่อยวางนะคะ ความผิดพลาดในอดีตเปรียบเสมือนขั้นบันไดของคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่อยากที่จะให้มันเกิดขึ้นอีก แล้วคุณก็พยายามที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุด เหมือนกับ เรื่องของครอบครัวของคุณนะคะ ที่คุณมีความเป็นห่วงครอบครัวใช่ไหม คุณห่วงทุกคนว่าถ้าคุณไม่อยู่แล้วจะอยู่กันยังไงนะคะ จะดูแลกันได้ไหมเนี่ย คุณค่อนข้างกังวลตรงนี้ เพราะว่าบางทีอะค่ะ มันอาจจะเคยเกิดเหตุการณ์บางอย่างเนาะ ที่ทำให้คุณเองอะไม่สามารถที่จะไว้วางใจให้ทุกคนอยู่กันเองได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ทุกคนสามารถที่จะเติบโตแล้วก็เข้มแข็งได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ คุณสามารถที่จะเป็น พื้นหลังนะคะ เป็นฐานที่ทำให้ทุกคนนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นได้ เพราะบีมองว่าทุกคนจะต้องเติบโตจากความผิดพลาดของตัวเองนะคะ เนี่ยจริงๆค่ะ จงเลิกครอบงำตัวเองด้วยความผิดพลาดในอดีต ไม่ว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้มันจะเป็นผลมาจากบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณจนทำให้คุณไม่ไว้วางใจแต่ว่าบางครั้งมันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองว่าเพราะคุณไม่อยู่ตรงนั้นเพราะคุณไม่อยู่ที่นั่นมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น มันไม่ใช่ความผิดของคุณพี่จักรวาลบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่คุณเลิกครอบงำตัวเองได้แล้วว่าเป็นเพราะคุณไม่ใช่เลยค่ะมันเป็นจังหวะที่มันจำเป็นต้องเกิดมันเป็นสถานการณ์ที่มันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้มีบอกว่ามันเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จักรวาลน่ะเขาย้ำเลยว่าอยากให้คุณปล่อยวางเรื่องนี้ อยากให้คุณกลับมาเป็นตัวเองอยากให้คุณกลับมานะคะ เดินในทิศทางที่คุณน่ะคิดที่จะทำตั้งแต่แรกแล้วคุณก็ ไม่ทำสักทีเพราะคุณมีความห่วงใย คุณมีความกลัว คุณมีความ รู้สึกว่า ทุกอย่างมันจะพังอ่ะเนี่ยคุณมีความคิดแบบนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจักรวาลจึงย้ำมาในไพ่หลายๆใบว่าจงเลิกครอบงำตัวเองด้วยความผิดพลาดในอดีต ปล่อยวางเรื่องอะไรที่มันทำให้คุณทุกข์ใจซะ แล้วก็รักตัวเองค้นหาคุณค่าของตัวเองนะคะเดินไปในทางที่ คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของคุณจริงๆเราไม่ต้องไปสนใจว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจงมั่นใจนะคะกับทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น เพราะในปีนี้ยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มาดูราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีมังกรหรือคนที่เกิดวันที่10คนที่เกิดวันเสาร์นะหรือคนที่เกิดวันที่24คนที่เกิดวันที่15คนที่เกิดวันที่27คนที่เกิดราศีกันนะคะหรือคนที่เกิดวันที่6ค่ะ โอเคนะคะนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ อ๋อตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะขอตัวเลขที่เกี่ยวข้องอีก5ใบ หมายเลข41นะคะหมายเลข20หมายเลข88หมายเลข17แล้วก็หมายเลข4นะคะ ไพ่ที่ออกมาน่ะจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องอะค่ะมันมีแต่ความกังวลมันมีแต่การดับฝันมันมีแต่ความไม่กล้ามันมีแต่ความรู้สึกว่าในอดีตมันมีบางอย่างอะค่ะเกิดขึ้นนะคะแล้วทำให้ตัวของคุณเองอะไม่กล้าที่จะก้าวต่อไป เพราะฉะนั้นแล้ว เลิกครอบงำตัวเองด้วยความผิดพลาดในอดีตนะ ขอย้ำไพ่ใบนี้อีกสักรอบก็แล้วกันนะคะ เพราะดูแล้วมันเหมือนกับว่าพลังงานที่ออกมาเนี่ยค่ะ แม้ว่าจะเป็นพลังงานในตัวเลขที่เกี่ยวข้องอ่ะ ก็ยังเป็นพลังงานความคิดที่คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่สามารถที่จะลืมสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เลย จริงๆแล้วนะคะ การลืมอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มันยาก แต่การที่เราจะทำความเข้าใจแล้วเราเก็บมันไว้เป็นบทเรียนนะคะ มันสามารถทำให้เราไปต่อได้ อย่างมีความมั่นใจแล้วก็ สามารถที่จะเดินไปในทิศทางที่มันถูกต้องได้ในอนาคตอะค่ะ เก็บไว้เป็นบทเรียนก็พอนะคะ อย่านำเป็นความทุกข์ในปัจจุบันของคุณนะคะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ